คุณผู้ชมคะและในตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับท่านศาสตราจารย์นาวาอากาศโทดรสราวุฒิสุจิตจรนะคะซึ่งท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านวันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเรามาสัมภาษณ์กับท่านนะคะภายในงานซึ่งงานนี้ก็จัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
อาจจะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอรบกวนสอบถามเดี๋ยวขออนุญาตเรียกดรแล้วกันนะคะ
ตามสะดวกเลยครับ <laughs> เรียกฮะ
โอเคค่ะ นะคะ ดรคะอยากทราบค่ะว่าทางสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะคะอยากให้บอกถึงบทบาทและหน้าที่นะคะให้กับท่านผู้ชมทางบ้านที่ยังไม่เข้าใจหรือยังไม่ทราบสักเล็กน้อยค่ะ
เรามีหน้าที่ในการให้บริการทางด้านการวิเคราะห์วิจัย
ค่ะ
โดยอาศัยเทคโนโลยีของแสงขั้นสูงนะครับ ให้กับทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็หน่วยงานภาคเอกชน
ค่ะ
นะครับทีนี้ในการวิจัยดังกล่าวเนี่ยเราใช้แสงที่ผลิตออกมาจากเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เทคนิคทางการทำทดลองด้วยใช้แสงเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อน
อืม ค่ะ
ก็ใช้เครื่องมือที่มีขนาดใหญ่และมีความซับซ้อนสูงมากนะครับ
ค่ะ
แสงซินโครตรอนที่ผลิตออกมาเนี่ยก็มีลักษณะธรรมชาติคล้ายกับแสงสว่างในเวลากลางวัน
ค่ะ
ที่เราสัมผัสนะครับเพียงแต่ว่านักวิทยาศาสตร์ต้องการใช้แสงนั้นที่มีความเข้มสูงเป็นล้านเท่าของแสงสว่างในธรรมชาติในเวลากลางวันนะครับแล้วก็ลำแสงมีขนาดเล็กมากประมาณครึ่งหนึ่งของเส้นผมของมนุษย์
อืม ค่ะ
แล้วถามว่าเอาไปศึกษาอะไรคือเอาไปศึกษาคุณสมบัติของวัสดุต่างๆไม่ว่าจะอยู่ในสภาพของแข็งของเหลวหรือก๊าซ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับองค์ประกอบธาตุนะครับข้อมูลในระดับอะตอมและโมเลกุล
ค่ะ อืม
เพื่อเอาไปคิดค้นต่อยอดขึ้นเป็นสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมต่างๆที่นำมาใช้ประโยชน์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่ามีบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้างรวมถึงค่ะหลายคนอยากทราบนะคะที่ดรพูดมาแล้วว่าแสงนี้นะคะจะมีขนาดเล็กมากรวมถึงนะคะจะมีความเข้มมากกว่าเป็นล้านเท่าด้วยอยากทราบนะคะว่าการเกิดแสงซินโครตรอนตรงนี้นี่เกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วก็ในประเทศไทยของเรามีขึ้นมานานหรือยังคะ
ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับเราได้เริ่ม ติดตั้งเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนนี้เนี่ยตั้งแต่เมื่อประมาณ
ค่ะ
16-17 ปีที่แล้วนะครับแล้วใช้เวลานานหลายปีนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องที่ใหญ่และซับซ้อนมากกว่าจะ
ค่ะ ค่ะ
ติดตั้งขึ้นมาเสร็จ นะครับทีนี้ น้องเมย์ถามถึงเรื่องวิธีการให้กำเนิดแสง
ใช่ค่ะ
เราใช้อิเล็กตรอน
ค่ะ
นะครับและใช้ สนามไฟฟ้าในการดึงหรือเร่งอิเล็กตรอนนั้นนะครับ ให้วิ่งด้วยความเร็ว ใกล้เคียงกับความเร็วแสง
ค่ะ
นะครับอุปกรณ์ขนาดยักษ์ที่ใช้ในการเร่งอิเล็กตรอนนั้นเราเรียกกันว่าเครื่องเร่งอนุภาค
ค่ะ
แนววงกลม
อืม
นะฮะซึ่งเครื่องเร่งอนุภาคแนววงกลมเนี่ย มันมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งคือซิงโครตรอน
ค่ะ
นะนี่คือที่มานะฮะของคำว่าแสงซิงโครตรอน
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยเราใช้สนามแม่เหล็ก นะครับในการบังคับให้อิเล็กตรอนที่ถูกเร่งแล้วเนี่ย ให้วิ่งในวิถีโค้ง
ค่ะ
ในขณะที่วิ่งด้วยวิถีโค้งเนี่ยตามธรรมชาติเลยอิเล็กตรอนจะปลดปล่อยพลังงานออกมา
ใช่ค่ะ
พลังงานที่ปลดปล่อยมานี้ออกมาในรูปของแสง
ค่ะ
ที่เรานำมาใช้ประโยชน์ที่เรียกว่าแสงซิงโครตรอนครับ
ค่ะนะคะนี่ก็ทราบแล้วนะคะว่าแสงซินโครตรอนมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักแล้วเพราะว่าในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครั้งล่าสุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ได้มีการเปิดบูธกิจกรรมนะคะนิทรรศการให้น้องๆเนี่ยได้เข้ามาทำความรู้จักกับแสงซินโครตรอนมากขึ้นด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ว่าครองใจกับเด็กๆหลายๆคนด้วยนะคะกับพี่ซินโครตรอนใช่ไหมคะ
<chuckles> ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะดรคะเมย์อยากทราบค่ะว่าประโยชน์นะคะของแสงซินโครตรอนเอาแบบว่าจุดเด่นๆที่เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
เราสามารถนำไปใช้ ในกระบวนการวิเคราะห์และพัฒนายาใหม่ๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยว่าเราใช้ศึกษาในระดับอะตอมและโมเลกุล
ค่ะ ค่ะ
ของวัสดุต่างๆนะครับเราสามารถนำไป คิดค้นพัฒนา อุปกรณ์ตรวจวัด นะฮะหรือที่เราเรียกกันว่าเซนเซอร์
ค่ะ
นะครับซึ่งทีมงานนักวิทยาศาสตร์ของสถาบันเนี่ย ก็ได้ร่วมมือกันกับนักวิจัยในมหาวิทยาลัยนะครับ พัฒนาโพลิเมอร์ ใหม่ๆขึ้นมาซึ่งมีคุณสมบัติที่เหมาะสมมากแล้วราคาถูกมาก
ค่ะ
นะครับในการที่นำมาสร้างขึ้นเป็นเซ็นเซอร์วัดความชื้นนะครับซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีนะครับเทียบเท่าของ
อืม
ที่ขายกันอยู่ในทางการค้าแต่มีราคาถูกกว่าหลายเท่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราได้คิดค้นพัฒนาโพลิเมอร์ตัวใหม่ ผมย้ำอีกทีว่าใช้ต้นทุนในการผลิตไม่สูงนะครับแล้วสามารถใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับซึ่งโพลิเมอร์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถไปติดตั้งตามพื้นที่คนเดินผ่านไปมานะครับแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะผลิตพลังงานไฟฟ้าขึ้นมาให้เก็บเกี่ยวไปใช้ประโยชน์ได้เลย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็น2ตัวอย่างหนึ่งที่น่าตื่นเต้นนะฮะตัวอย่างที่น่าตื่นเต้นยังมีอย่างอื่นอีกนะครับเช่นเราได้ใช้แสงซินโครตรอน
ค่ะ
ช่วยแก้ไขปัญหาในกระบวนการ หล่อหลอมและรีดเหล็ก
ค่ะ
ให้กับบริษัทสหวิริยานะครับเราใช้กับ
อืม
ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ทางด้านการเกษตรนะฮะเช่นกุ้ง แช่แข็งนะครับที่ใช้ในการเฉลย ปัญหาของทางอุตสาหกรรมว่าเหตุใดกุ้งแช่แข็งเนี่ยจึงมีลักษณะเหมือนกับตกเป็นผลึกขาวๆนะฮะบริเวณเปลือกกุ้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ท่านผู้ชมจำนวนไม่น้อยคงเคยได้ยินข่าวเรื่องไข่มุกสีทอง นะครับเราก็ใช้แสงซินโครตรอนในการเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
สีของไข่มุกน้ำจืดจากสีขาวสีเงินเนี่ยไปเป็นสีทอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเหล่านี้เนี่ยสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้เป็นจำนวนมหาศาลให้กับประเทศ
ค่ะ
นะครับ
เรียกได้ว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงตัวนี้นะคะยังเป็นการหาแนวทางใหม่ๆสำหรับการสร้างพลังงานไฟฟ้าด้วยใช่ไหมคะอย่างที่บอกไปแล้ว
สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลย
นี่แหละค่ะนี่นะคะถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็ประโยชน์หลักๆนะคะของแสงซินโครตรอนนั่นเองค่ะแต่ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะซึ่งสามารถเข้ามาชมได้ภายในงานนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงกับงานนี้กันเลยนะคะดร.สำหรับงานนี้นะคะที่มีชื่อว่า
ครับครับ
Thailand Synchrotron Conference and Exhibition 2016 in conjunction with SME Bridge Asia 2016 นั่นเองนะคะอยากทราบค่ะว่างานนี้นะคะมีที่มาที่ไปของการจัดงานอย่างไรบ้างคะ
ที่มาที่ไปนะครับคือเรามี
ค่ะ
กรรมการบริหารสถาบันท่านหนึ่งนะครับที่ท่านอยู่ทางสายงานธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ท่านได้ ให้คำแนะนำ ในการจัดกิจกรรมอย่างเหมาะสมนะฮะเพื่อที่จะเปิดตัว สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนและการใช้ประโยชน์แสงซินโครตรอนเนี่ยกับ
ค่ะ
สาธารณชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับภาคธุรกิจอุตสาหกรรมนะครับที่มีแนวโน้ม
ค่ะ
สูงว่าจะมาใช้ประโยชน์แสงซินโครตรอนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้รับความอนุเคราะห์พื้นที่ใน Impact Hall 1เนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งจัดนิทรรศการเนี่ยร่วมขนานกันไปกับ
ค่ะ
SME Biz
ค่ะ
Asia นะครับด้วยความหวังว่าคือ1สาธารณชนจะได้รู้จักเรานะครับอันที่2เนี่ยท่านที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหญ่เล็กนะครับก็จะได้มาทำความรู้จักกับสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนแล้วก็ประโยชน์ของแสงซินโครตรอนตลอดจนเนี่ยเรามีทีมงานนักวิทยาศาสตร์นะครับจัดโต๊ะจัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
corner นะฮะที่จะให้คำแนะนำปรึกษา กับทาง ภาคธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆในการใช้แสงซินโครตรอนเพื่อประโยชน์ในการแก้ปัญหาทางกระบวนการผลิตหรือว่าพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนว่าให้คำแนะนำปรึกษาอะไรนี่เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายแต่ประการใดนะครับ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าการจัดงานในครั้งนี้นะคะเป็นการเปิดแบบเสรีนะคะแล้วก็ไม่มีการเสียค่าเข้าชมใดๆทั้งสิ้นนะคะ
เข้าชมถูกต้องครับถูกต้อง
ดรคะเมย์อยากทราบค่ะว่าสำหรับการจัดงานในครั้งนี้มีโอกาสไหมคะที่เราจะมีส่วนช่วยนะคะในการเพิ่มบทบาททางเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียนของเราค่ะ
เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มประเทศอาเซียน
ค่ะ ค่ะ
ให้นำปัญหาทางอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาแก้ไข
ค่ะ
ด้วยการใช้เทคนิคทางแสงซินโครตรอนนะครับ
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยความร่วมมือกับประเทศในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยจะเป็นลักษณะของวิชาการ
ค่ะ
นะครับซึ่งเราพยายามเปิดตัว เข้าไปหากลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมด้วย
ค่ะเดี๋ยวขออีกหนึ่งประเด็นคำถามนะคะสำหรับท่านดรนะคะกับงานนี้นะคะกับทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเองเนี่ยได้ประกาศตัวเป็นกระทรวงเศรษฐกิจด้วย
ครับ
อยากทราบค่ะว่าทางสถาบันนะคะมีการปรับบทบาทหน้าที่ของสถาบันให้สอดคล้องกับการ ตอบสนองนะคะนโยบายเศรษฐกิจในครั้งนี้อย่างไรบ้างคะ
เอาเป็นคำถามที่น่าสนใจมากฮะแต่ผมตอบตรงๆเลยว่าเราไม่จำเป็นต้องปรับบทบาทอะไรเลยเพราะว่ารัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้กำเนิดสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนเนี่ยด้วยเหตุผลที่ระบุไว้ชัดเจนมากเลยในกฎหมายว่า
ค่ะ
ต้องการให้เราเนี่ยทำงานที่เกิดประโยชน์นะครับมีผลงานต่อการกระตุ้นและพัฒนาเศรษฐกิจของชาติด้วยการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับดังนั้นเนี่ยทีมงานของซินโครตรอนเนี่ยก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเราจะทำงานในลักษณะของถ้าเป็นทีมฟุตบอลคือเป็นกองหลังนะครับให้กับธุรกิจอุตสาหกรรมที่เป็นกองหน้า
ค่ะ ข้างหลังค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ผมยืนยันว่าเราจะเป็นกองหลังที่ดี
ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าจะเป็นกองหลังที่ดีนะคะคอยสนับสนุนให้ภาคธุรกิจและก็อุตสาหกรรมไทยนะคะก้าวไกลไปในสู่เวทีอาเซียนด้วยดรคะอยากจะให้ทางดรนะคะช่วยบอกกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยนะคะเผื่อจะมีในส่วนของภาคอุตสาหกรรมหรือว่าประชาชนทั่วไปนะคะที่อยากจะเข้ามาชมงานในครั้งนี้สามารถมาได้ที่ไหนบ้างและวันไหนบ้างค่ะ
เรียนเชิญที่ Impact Hall 1 เลยนะครับวันนี้นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับเราจะ สิ้นสุดการจัดนิทรรศการในวันพรุ่งนี้ครับเรียนเชิญนะครับมาพบปะพวกเราชาวซินโครตรอนครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับท่านศาสตราจารย์นาวาอากาศโทดรสราวุฒิสุจิตจรนะคะที่ให้เกียรติมาให้ความรู้นะคะแล้วก็พูดถึงข้อมูลในงานวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ยินดีมากครับสวัสดีครับ